สวัสดีครับ บ้านโอลาฟครับ บ้านโอลาฟเปิดให้จองเด็กๆกันแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของน้องตัวเมียนะครับ เด็กหญิงทั้งหลายไปดูกันเลย ว่าน่ารักขนาดไหน เปิดกันมาที่หิมาลายันนะครับ ขนหยิกตาดำนะครับ ขนตรงตาแดงครับผม น่ารักมุ้งมิ้งใช่ไหมล่ะ ต่อไปจะเป็นสามสาวนะครับ สีบลูขนหยิกนะครับ แต่ว่าไม่ล้วนครับผมท้องจะขาวนะครับ น่ารักมาก ต่อไปก็จะเป็นน้องซิลเวอร์นะครับ มีสองตัวครับผม ตาดำทั้งคู่เลย น้องเป็นฝาแฝด ต่อไปเป็นน้องฮูดขนหยิกกับขนตรงนะครับ น่ารักมากเลย ต่อไปก็จะเป็นน้องสีขาวตาดำกับน้องสีขาวตาแดงนะครับ เลี้ยงคู่กันสวยนะ ต่อไปเป็นสีอบูติครับ โผล่มาตัวเดียวในคอกเลย สีสวยมากครับ น่ารัก ปิดท้ายด้วยน้องบลูขนหยิกสีล้วนนะครับ ขอบคุณครับ